สวัสดีครับพี่น้องอสมทั่วฟ้าเมืองไทย ยอดไผ่ หล้าอินสมชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ ถ้าแฟนพันธุ์แท้ต้องกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปถัดไปที่จังหวัดบุรีรัมย์ มีการจัดตั้งสถานีสุขภาพให้อสมขับเคลื่อนผ่านกลไกสามหมอ จังหวัดบุรีรัมย์จัดตั้งสถานีสุขภาพชุมชน สองพันแปดร้อยเก้าสิบสี่ แห่ง ครอบคลุมทุกหมู่บ้าน ดูแลสุขภาพคนในพื้นที่เน้นกลุ่มโรคเบาหวานและโรคความดันโลหิตสูง ใช้กลไกสามหมอเชื่อมโยงระบบบริการ จากกรณีศึกษาที่โรงพยาบาลประโคนชัย พบช่วยลดเวลารอคอย จากการรักษาจาก สี่ ชั่วโมงเหลือเพียง สอง ชั่วโมง รวมทั้งคุมโรคผู้ป่วยความดันโลหิตสูงเพิ่มขึ้น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และผู้ป่วยเบาหวานคุมระดับน้ำตาลได้เพิ่มขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ พร้อมจัดบริการพิเศษพบแพทย์และเภสัชกรทางไกล จัดส่งยาทางไปรษณีย์ประชาชนพึงพอใจ ในการเข้าถึงบริการที่ง่ายสะดวกและช่วยลดค่าใช้จ่ายในการเดินทาง เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองห้าหกหก นายแพทย์ภูวเดชสุรโคตรผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุขเขตสุขภาพที่ เก้า เปิดเผยว่า โรคไม่ติดต่อเรื้อรังหรือว่า เอ็น ซี ดี ยังคงเป็นปัญหาสำคัญระดับโลก เป็นสาเหตุอันดับต้นๆของการเสียชีวิตของคนไทย โดยเขตสุขภาพที่ เก้า พบผู้ป่วยโรคความดันโลหิตสูงและโรคเบาหวานเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ซึ่งผู้ป่วยกลุ่มนี้มีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคหลอดเลือดสมอง โรคหลอดเลือดหัวใจได้ในอนาคต สอดคล้องกับจำนวนผู้ป่วยหลอดเลือดสมองของเขตสุขภาพที่ เก้า ที่พบปีละประมาณ สองหมื่น ราย และมีอัตราการเสียชีวิตสูงติดหนึ่งในห้าลำดับ จึงมีนโยบายให้ทุกจังหวัดในเขตจัดตั้งสถานีสุขภาพ หรือเรียกว่า Health Station ในชุมชน บูรณาการระบบบริการที่เชื่อมโยงโดยใช้กลไกสามหมอ เพื่อให้ประชาชนได้เข้าถึงความรู้ในการดูแลสุขภาพและสามารถเข้าถึงบริการสุขภาพเบื้องต้น ได้สะดวกและรวดเร็ว ด้านนายแพทย์พิเชษฐ์พืชขนทศนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดบุรีรัมย์กล่าวว่าจังหวัดบุรีรัมย์ ได้จัดตั้งสถานีสุขภาพในชุมชน สองพันแปดร้อยเก้าสิบสี่ แห่งครอบคลุมทุกหมู่บ้าน และให้อสม หมอคนที่หนึ่งเข้ามามีส่วนร่วมดูแลคนในชุมชนคัดกรอง สุขภาพเบื้องต้นอาทิชั่งน้ำหนัก วัดความดันเจาะน้ำตาลในเลือด โดยเริ่มแรกอสมจะเป็นผู้ทำให้เมื่อประชาชนได้รับบริการเป็นประจำก็จะเริ่มเรียนรู้และเข้าใจ จนสามารถตรวจสุขภาพตัวเองได้ในส่วนของผู้สูงอายุ จะมีอสมประจำสถานีให้บริการและลงบันทึกผลการตรวจสุขภาพ ผ่าน คิว อาร์ Code และก็แอปพลิเคชัน Smart อสม ซึ่งข้อมูลจะส่งไปที่หมอคนที่สองทันที โดยมีเจ้าที่ผู้รับผิดชอบในบริการในหน่วยบริการปฐมภูมิจัดการข้อมูลผ่านระบบรายงานหากพบว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงจะนำเข้าสู่กระบวนการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพในชุมชน โดยทำงานร่วมกับหน่วยบริการปฐมภูมิ สำหรับกลุ่มที่สงสัยว่าป่วย จะมีการกำกับติดตามและส่งต่อแพทย์เพื่อเข้ารับการวินิจฉัยโดยเร็ว ในส่วนของการบริการกลุ่มผู้ป่วยโรคเบาหวานและความดันโลหิตสูง ได้มีการบูรณาการการทำงานเชื่อมโยงสถานีสุขภาพมาสู่คลินิกโรคเรื้อรัง ในสถานบริการโดยจัดระดับอาการเป็นสีสี คือสีเขียว สีเหลือง สีส้ม สีแดง โดยสีส้ม สีแดงหมายถึง กลุ่มที่คุมโรคได้ไม่ดี จะมีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเจาะเลือดพบแพทย์ และรับยาแบบ one stop service และมีบริการพิเศษตรวจสุขภาพฟันให้ด้วย ส่วนสีเขียวและสีเหลือง หมายถึงกลุ่มที่มีการควบคุมโรคได้ดี จะมีการพบแพทย์ครั้งเว้นครั้ง และเจ้าที่ที่นำยาจะได้รับส่งที่สถานีสุขภาพชุมชนหรือว่า Medication Refill พร้อมจัดบริการพิเศษพบแพทย์และเภสัชกรทางไกล และจัดส่งยาทางไปรษณีย์ให้ถึงบ้าน นอกจากนี้ยังจัดหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ออกให้บริการดูแลกลุ่มเปราะบาง ผู้สูงอายุติดบ้านติดเตียงถึงบ้าน ทั้งนี้โรงพยาบาลประโคนชัยได้ทำการศึกษาในพื้นที่รพสตโคกย่างพบว่าได้ผลตอบรับจากประชาชนเป็นอย่างดี มีความพึงพอใจ ต่อการเข้าถึงบริการที่ง่ายสะดวกและช่วยลดค่าใช้จ่ายในการเดินทาง สามารถลดความแออัด ลดระยะเวลารอคอยในโรงพยาบาลจาก สี่ ชั่วโมง เหลือเพียง สอง ชั่วโมง นอกจากนี้ยังช่วยให้ผู้ป่วยควบคุมโรคได้ดีขึ้น โดยกลุ่มผู้ป่วยความดันโลหิตสูงสามารถควบคุมระดับความดันโลหิตสูงได้เพิ่มขึ้นจาก ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนผู้ป่วยโรคเบาหวานสามารถควบคุมระดับน้ำตาลได้เพิ่มขึ้นจาก สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่คือผลงานของอสม.ที่บุรีรัมย์นะครับ การจัดตั้งสถานีสุขภาพ หวังว่าข่าวสารนี้จะเป็นประโยชน์แก่พี่น้องอสม.นักรบชุดเทาทั่วฟ้าเมืองไทย ขอบคุณนะครับที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ สวัสดีครับ